พบกันอีกแล้วกับ IAIC วันนี้จะพาทุกคนมาที่ไอคอนสยาม แน่นอนว่ามาที่ไอคอนสยามต้องมาดูการแสดงระบำสายน้ำ ซึ่งการแสดงน้ำพุนี้ประกอบไปด้วยแสงสีเสียงที่ยาวที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเสิร์ฟเสียงให้นิดนึง คงไม่มีใครกล้าปฏิเสธไอคอนสยามเป็น destination แห่งใหม่ อภิมหาโครงการเมืองแห่งการใช้ชีวิตสู่อนาคต เป็นสัญลักษณ์แห่งความรุ่งโรจน์ของไทยริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เห็นแบบนี้ก็ไม่น้อยหน้านานาประเทศนะจ๊ะ และตอนนี้เดี๋ยวเราจะลงเรือ แต่ก่อนจะลงเราต้องไปเอาสติกเกอร์กันก่อน พี่ๆน้องๆ หรือชาวต่างชาติไม่ต้องกลัวหลงเพราะเรามีป้าย IAIC แขกผู้มีเกียรติของเราเยอะมาก นี่แล้วเราก็ได้ตั๋วลงเรือแล้วป่ะในขณะที่เรากำลังรอเรือ ทุกคนคือวิวดีมาก เมื่อเรือของเราได้เทียบท่าแล้วอย่าลืมที่จะยื่นตั๋วด้วยนะจ๊ะ ถึงเวลาที่เราจะรีวิวเรือของเรา เรือของเราที่จะนั่งในวันนี้ก็คือเจ้าพระยาปรินเซส
สวัสดีค่ะ เข้ามาข้างในได้ค่ะ
พอเราลงเรือปุ๊บทุกคนใช่ไหมว่ามีความดูหรูหรามาก การต้อนรับโดยการไหว้แบบไทยๆมีความอ่อนโยนและสง่างามมาก นี่แหละคือเสน่ห์ของประเทศไทยเรา ตอนนี้เราได้ขึ้นมาชั้นบนทุกคนก็จะเป็นโซนแบบ outdoor ได้เสพบรรยากาศกลิ่นไอแบบประเทศไทย ในส่วนของลายอาหารก็จะมีอาหารไทยรวมถึงอาหารนานาชาติ สลงสลัดเป็นของที่ต้องมี และของหวานที่ขาดไม่ได้ เสิร์ฟน้ำเก๊กฮวยที่มีฟองรวมถึงน้ำผลไม้ใครชอบซูชิปลาดิบก็ต้องมาทางนี้จ้ะ มีหลากหลายจนเลือกไม่ถูกเลย วันนี้เออมินขอกินแค่น้ำส้มก็พอนะคะป่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูแขกชาวต่างชาติของเราที่มาร่วมในงาน IAIC กันต้องขอขอบคุณพี่เชษฐ์นะคะ ที่ถ่ายภาพที่ระทึก เอ้ย ที่ระลึกที่วันหนึ่งเราได้จัดงานที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ เป็นการรวมตัวของนานาชาติ ทั่วโลกที่มีหนึ่งในใจเดียวของคนเลี้ยงนกที่ยกสู่ระดับสากล
Of you guys, everybody from I A I C, welcome aboard!
บอกได้เลยว่าแขกต่างชาติของเราประทับใจมากๆ เดี๋ยวมินจะพาทุกท่านไปดูชั้นล่างกันนะคะ ในส่วนของชั้นล่างก็จะเป็นห้องแอร์เย็นๆ มีอาหารทุกอย่างที่เหมือนชั้นบนเลยโต๊ะของเราก็คือจุดนี้ค่ะ
มี และ
โอ้โห ใกล้แม่น้ำมาก โรแมนติกชะมัดเลย การมาในครั้งนี้เหมือนได้มาออกเดทกับตากล้องอีกครั้ง เอาละเอาละกลับมา ทุกคนดูนี่สิ วัดวาอารามดูอลังการมาก
นอกจากนั้นแล้วเรายังให้ใบประกาศนียบัตร
กับคุณหมอทุกท่านด้วย วันนี้น้องเอ็มเอานกการะเวกมาให้เพื่อนๆต่างชาติเราได้ดูกันด้วยนี่ก็คือโฉมหน้าทีมงาน
และ
IAIC ของเรา ที่มีความเสียสละอดทน ทุ่มเททั้งใจและกาย ให้งานในครั้งนี้เป็นที่สุดของระดับโลก อีกทั้งยังเป็นการโปรโมทท่องเที่ยวแห่งประเทศออกสู่สายตานานาชาติอีกด้วย
ไทย What you gonna do? Do you want
และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในเรือของเรา มีความสนุกสนานครื้นเครงและยังได้เสพทัศนียภาพริมแม่น้ำเจ้าพระยา
เรา และ
เมื่อเรือได้เทียบท่าแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องอำลาทุกคนต่างประทับใจในงานนี้มากๆ ต้องขอขอบคุณงาน I A I C ที่เป็นงานที่ดีที่สุดแห่งปี